อยากให้มี community ผู้หญิงเป็นพื้นที่ที่แบบผู้หญิงจะสามารถแบบพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดกันได้หรือว่าแบบมีปัญหาอะไรมาคุยกันมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆร่วมกันคือเป็น community แล้วก็สื่อที่มีความเป็นผู้หญิงอยู่ในนั้นค่ะ
ไม่ว่าจะแชร์ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของ beauty ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆอะไรเงี้ยอยากให้ที่นี่เป็นที่ที่ครบในทุกๆอย่างที่ผู้หญิงต้องการนะคะ
ก็เลย1 2 3ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นคุณนายค่ะ
คอนเทนต์ของคุณนายเรามีทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคนที่อยากจะดูดี ดูมีสไตล์มากขึ้น อยากมีความสุขกับการใช้เงินใช้ชีวิตมากขึ้น อะไรก็ได้ค่ะที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเราค่ะ
การมี community ที่ตอบโจทย์เรื่องนี้คือที่ทุกคนสามารถเข้ามาคุยเรื่องนี้ได้
เราก็อยากเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ทำให้ชีวิตของทุกคนเนี่ยสนุกแล้วก็มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะคะ
เรามาช่วยกันสร้าง community นี้ อยากให้ทุกคนที่ได้รู้จักกับคุณนายโตไปด้วยกันค่ะ